สวัสดีค่ะ จากแอดมินพี่ใจพารวยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุป ผลฮานอยของวันที่สามสิบเอ็ดกันนะคะสี่นอยเนาะ สี่นอยของวันที่สามสิบเอ็ดก็พี่ใจก็ให้เด่นรวมนะสูตรหนึ่งอยู่ที่หกกับเจ็ดนะคะแล้วก็ สูตรสอง สาม สี่ เก้าพี่ใจเจาะให้ที่ วันนี้เจ็ดกับเก้าเนาะบอกว่าวันวันอาทิตย์พี่ใจยึด เจ็ดเป็นตัวเด่นเนาะเรามาดูผล ของรอบแรกรอบเฉพาะกิจนะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่สี่กับเก้านะคะ ผลที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่หกนะคะเพื่อนๆสี่มานะคะเห็นไหมสี่มาเห็นไหมในเด่นรวมพี่ใจบอกแล้วว่าเขาชอบมาเลยนะชอบชอบมาก่อนอันดับแรกคือเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆแล้วก็สี่หกเข้าตรงๆตัวเจาะด้วยนะคะ เนาะแล้วก็เจ็ดก็มานะคะเพื่อนๆเจ็ดก็มาเห็นไหม ถ้าใครวิ่งนะถ้าใครใช้วิ่งใช้รูด รอบแรกก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปรอบพิเศษเนาะรอบพิเศษพี่ใจให้เด่นที่สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งผลที่ออกก็คือหกแปดหกนะคะ เอ่อสองตัวล่างหนึ่งสองเนาะ หกก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าหกนี่มาอีกแล้วเห็นไหมเด่นรวมนะคะคือเด่นรวมสี่นอยเลยนะใช้ได้นะคะแล้วก็เด่นที่หนึ่งสองมาทั้งคู่เลยหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ ตัวเจาะจะหนึ่งสองหรือสองหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม แล้วก็รอบปกติเนาะรอบปกติพี่ใจให้เด่นอยู่ที่หกกับเจ็ดนะคะเพื่อนๆหกกับเจ็ดก็คือหกกับเก้าตัวเดียวกันพี่ใจจะทำให้ตลอดเนาะแล้วก็พี่ใจก็วางเป็นเลขเก้าให้ถ้าใครชอบเก้าใช่ไหมคะ เนี่ยที่พี่ใจบอกว่ามันมีเด่นในรวมเนาะหกกับเก้าก็มีเนาะเพื่อนออกเจ็ดเก้าแปดนะคะเพื่อนๆเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าสี่สองเด้งเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยถ้าเป็นตัวนี้ก็เก้าสี่ใช่ไหมคะเก้าสี่มานะคะเพื่อนเก้าแปดถ้าใครวิ่งรูดเนาะ ก็ได้สองเด้งเหมือนกันนะเนี่ยได้สองเด้งเหมือนกันนะคะเพื่อนแล้วก็เจ็ดก็มาในหลักร้อยนะคะพี่พี่ใจก็เจาะให้ว่าเจ็ดเนาะแต่มันมาหลักร้อยเป็นเลขวิ่งนะคะเพื่อน เข้าไปอยู่ข้างหน้าสักเจ็ดเก้าถ้าเกิดแปดเจ็ดเก้าเนาะก็จะได้ตรงๆตัวที่พี่ใจติ๊กให้เนาะค่ะ อ่าต่อไปรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี ก็ ให้เด่นที่หนึ่งกับเก้าค่ะเพื่อนจ๋าให้เด่นที่หนึ่งกับเก้าเนาะพี่ใจผู้ประจำว่าให้เทียบดูว่าเออมันมีตรงไหมตัวเด่นตรงกับเด่นรวมใช่ไหมคะอันนี้มีเนาะ ผลที่ออกคือเจ็ดหนึ่งสองอ่าหนึ่งสองมาอีกแล้ววันนี้สองเด้งเลยแล้วหนึ่งสอง อ่าหนึ่งมานะคะเพื่อนจ๋าหนึ่งมาเนาะหนึ่งสองนี่ค่ะมีหนึ่งสองด้วยนะคะเพื่อนจ๋า อ่าแล้วก็ห้าสองนะคะเพื่อน ห้าสองตัวนี้จะไม่มีในตัวเด่นเนาะไม่มีในตัวเด่นรวมค่ะแต่ก็ เอ่อก็ถือว่าเข้ามา มาทุกรอบนะตัวเด่นพี่ใจให้วันนี้เนาะ ตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเพื่อน ก็ วันนี้ก็โชคดีไปเนาะ ก็บอกแล้วว่ามันมีเข้ามีรูดนะคะเพื่อนจ๋า อ่าแล้วก็ เราก็ไปต่อของวันที่ หนึ่งของเดือนใหม่กันเลยเริ่มต้นของเดือนใหม่นะคะเดือนพฤศจิกานะคะพฤศจิกาเนาะ ก็ ก่อนจะไปรับชมพี่ใจก็ลืมคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำ เสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะเพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนไม่สนับสนุนการพนันแต่ว่า เสี่ยงโชคได้นะคะเล็กน้อย <laughs> โอเคพี่น้องเราก็ไปวันที่เอ่อหนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะ สี่นอยเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนพี่ใจให้เด่นรวมสูตรหนึ่งอยู่ที่แปดกับศูนย์นะแปดกับสามตัวเดียวกันพี่ใจจะพูดประจำนะของพี่ใจนะ แล้วก็สูตรสองก็ห้าหกเจ็ดนะคะหกกับเก้านะคะเพื่อน วันนี้หกกับเจ็ดมีอีกแล้วนะคะเพื่อนจะ รอบเฉพาะกิจวันนี้พี่ใจให้เด่นที่สามกับสองเนาะแล้วก็ ตัวเจาะให้นะคะเพื่อนวิ่งรูดนะถ้าใครรูดก็ตั้งแต่สองศูนย์ไปถึงสองเก้าเนาะ สำหรับพี่น้องแอดมินคนใหม่ๆเข้ามายังไม่เข้าใจว่ารูดคืออะไรนะคะเพื่อน ใครๆที่รู้แล้วก็อย่าอย่าว่าเออพูดซ้ำดำคำเดิมนะคะเพราะว่าเราก็มี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาตลอดเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ รอบพิเศษก็เหมือนกันพี่ใจให้เด่นที่แปดกับเก้านะคะแปด สามตัวเดียวกันเก้า หกตัวเดียวกันนะแล้วก็พี่ใจวางตัว เจาะในในเอ่อในสูตรของพี่ใจที่มีในตารางนะคะ แล้วก็ปกติพี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับหกนะคะเพื่อนๆ ก็ตามชอบที่พี่ใจติ๊กให้ถ้าใครไม่ชอบก็ ชอบตัวไหนก็ไปหยิบจับสลับกันได้นะคะเพื่อนในเด่นรวมแล้วก็ในเด่นแต่ละรอบนะ ส่วน วี ไอ พี พี่ใจก็ให้เด่นที่หนึ่งกับแปดนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะมาแล้วมาอีกบางทีแปดมาทุกรอบอย่างเมื่อวานนี่ลาวเนาะของลาวมาแปดทุกรอบเลยนะคะเดี๋ยวพี่ใจจะไปต่อ อ่าสี่ลาวให้ด้วยนะคะวันนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ใจก็ฝากขอบคุณพี่น้องป้องปายนะคะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะมารับชมเพื่อความบันเทิงหรือว่าจะหยิบจะจับไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกรอบนะคะสวัสดีค่ะ